ปับ ปับ ปับ
ขอบคุณค่ะ
เกย
ขอบคุณยายเล็กกับน้องรวยตังเนาะ
ปับ ปับ ปับปับเกยปับ
ขอบคุณมาก
ปับ
ขอบคุณหลายๆ
ปับ ปับปับเกยปับ ปับ พี่ชายอย่ารีบตี
ฝันดีราตรีสวัสดิ์
พี่ชายหยุดก่อน หยุดก่อน พี่ชายพี่หยุดก่อนได้ไหม พี่จะรีบไปดาวอังคารนะ พี่ชายพี่ชายช่วยด้วยพี่ชายพี่ชาย จำสีเขียว ชี แล้วก็ป้าย ชนะได้ไหม
ค่ะ ต่อไปจะ รับฟังนะคะ รับฟัง นึกถึงเพื่อนที่มาให้กำลังใจเราเสมอจ้ะ
ไหนใส
เพื่อนคือ
มันอยู่ใส
เพื่อนที่ดีต่อกันเนาะ
มันอยู่ใส มันอยู่ใส มันอยู่ใส
ถ้าเขาไม่คิด ถ้าเขาไม่คิด ถ้าเขาไม่หวังดีกับเรา
มันอยู่ใส
เขาก็ไม่มาตักมาเตือนเราหรอก ไม่เค
มันอยู่ใส
ยคิดโกรธเคืองอะไรเลยเนาะ สามารถ บอกสอนกันได้ตลอด
มันอยู่ใส
บอกสอนกันได้ตลอดเนาะ
ใส
สำหรับยายเล็ก
มันอยู่ใส
เราอยู่กันมานานแล้ว อยู่กันมา อาจจะเข้า2 ปีแล้วเนาะ ที่เราเป็นเพื่อนกันมาเนาะ
เวงฉันเอง
ยายเล็กเนาะ <laughs> แพรวา
ฉันเอง
แพรวาวันนี้บอกขายน้ำก้อนหมดไป4กระสอบ ขายดีมากเลย แสดงว่าชงอร่อยเนาะ แสดงว่าชงอร่อย ถุงเท่าไหร่นะพี่วา ถุงเท่าไหร่นะ ถุงเท่าไหร่นะ
ไหน มันอยู่ใส
ถุงเท่าไหร่นะ
มันอยู่ใส งอนยังนะกู อุ้ย อุ้ย ตึงนะ
พี่นงไม่มีรูปฝันดี
ตึงตึง
ขายเหรอ
เอาของดูซิ
ขายเหรอ 40 บาท
หมาใช่ไหม
เลิฟนะนะลิชาชานะลิชาขาเลาะ
ว่า
40 บาท โอ้ ถุงละ40 บาท
มันลงเหมือนได้แต่มันยาก ใส่ ใส่ เราไม่ก็
เงินในอากาศ เงินใน วงใน เงินในอากาศ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ วันตะเวนส่งลูกค้า วัน วาเหรอวาเหรอวาตะเวนส่งลูกค้า ตามทุ่งนาจ้ะ
พี่ชาย
เหนื่อยหน่อย ขออะไรนะ
พี่ชายมัน
ขออะไรนะ ขอตัวเหรอ ขอตัวก่อนพี่นงโอเค โอเคจ้ะ มาอยู่มาทักมาทายกันแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะ มาให้เห็นกันเนาะ